แจ้งข่าวดีคุณผู้ชมกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ เตรียมความพร้อมรับการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นวงเงินพิเศษ หรือว่าการรับเงินครึ่งหลังสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ หากนำวงเงินมารวมการรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยค่ะ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกคนหรือไม่ เดี๋ยววันนี้จะพาไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ วันนี้นะคะ Esan Zap ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินพิเศษ รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับกลุ่มผู้พิการทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าผู้พิการทั่วประเทศนะคะจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของเบี้ยความพิการไปแล้ว โดยแบ่งผู้พิการออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะรับอยู่แล้ว หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นเบี้ยความพิการ และอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยรับ แปดร้อย บาท แต่จะมีผู้พิการค่ะคุณผู้ชมที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องโดยโอนตรงจากกรมบัญชีกลาง เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกนะคะถ้าหากท่านเป็นผู้พิการแล้วมีบัตรคนจน แต่ท่านเป็นผู้พิการที่เป็นผู้สูงอายุด้วยนะคะ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินสงเคราะห์หรือว่าเงินพิเศษเพิ่มสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ซึ่งจะโอนตรงในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้พิการที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีบัตรผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป นอกจากจะได้รับเบี้ยความพิการในวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของเบี้ยความพิการเพิ่มผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อีกหนึ่งรายการจำนวน สองร้อย บาท หากนำวงเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาท ไปรวมหรือว่าบวกกับในส่วนของเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท กลุ่มนี้กลุ่มเดียวรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารตารางที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ